สวัสดีคร
ยังชื่ออยู่ตามชื่อมัน
ั บ
ปูเป้
จากคือปูเป้
เราก็มาถึงช่างแล้วนะครับบ้านสาโรจน์นะครับผม
ปันช่างครับปูเป้
ได้เอาแยงตัวเก่า มาให้ช่างดูแล้วก็
ปูเป้เคยเปิดไปเห็นใน
วัดแบบนะครับ ตอนนี้ก็อีกหลายคิวครับ ถามช่างแล้วบอกว่าอีก15คิวครับ แต่ว่าขอลัดคิวก่อน <laughs> ขอลัดคิวเดี๋ยวบ่ แล้วแต่ช่างเด้อ
ชื่อมันเนี่ยได้สั่ง
ขอลัดคิวแบบด่วนๆเลยเด้อครับ ถ้า
แต่ก่อนวันที่10 ก็ดี
สลักชื่อข้างหลัง
นั่นที่เดียว
แล้วก็วันที่10เดือนหน้า
8,500 ถ้าไม่สลักชื่อก็ 8,000ถ้วน
เม ษาพฤษภา
ครับผม
พฤษภา
ราคาแยงขึ้นแล้วบอกคนนะ
เรา ฮะ
ครับ
ราคาแยงขึ้นแล้ว
ราคายิ่ง แยงขึ้นครับ มันมีแต่ไม้สักครับ
มันจะไม้สักไม้ดี
ไม้มุกหายากครับ ก็เลยจำเป็นต้องเอา
ไม่สัก8,000
ถ้าไม่มีสลักชื่อด้านหลังก็
8,500 โอ้8,000ถ้ามีชื่อ8,500
8,000 และอีกหลายคิวครับผม มีแต่แยงมาล่อเห็ดเซียวสะ
15 คิว
โอ้ มีแต่ของใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ลองดูยกดูก่อน หนักบ่ต้น เอ้า ของช้างงาครับ ขอบคุณแม่ๆที่มาป้อนผลไม้แล้วก็ ช่วยค่าทำแยงให้กับปูเป้ครับ แยงไม้สวยๆนะครับ ไปออกงานนะครับผม มากับควนโชคครับ ควนโชคพามา ถ้าควนโชคบ่พามากับบ่ฮู้บ้านแล้ว เพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นะครับผม ของใหม่เพิ่นครับ หลายครับ เฮ็ดโต๊ะ เฮ็ดอะไรเฟอร์นิเจอร์หลายอย่าง เด็กดื้อทำไงก่อน เด็กดื้อสวัสดีครับก่อนเร็ว
ไอ้เด็กไส้เขาก็ไม่ตีด่าด้วยกันนี่
ฮะ
ไล่ไม่ตีด่ากัน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่กับช่างกันครับนี่เดี๋ยวนี่
เดี๋ยวเราให้ช่างดูแบบแล้วก็
ก็เดี๋ยวเขามา แล้วทีนึงแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านนะครับ
เขามีงานเขาก็เลยเอาไปคืนเอาแยงไปคืน
ทำธุระต่อนะครับผม
เมื่อหลังเขาว่า
อากาศร้อนครับวันนี้
หอดคิวยามไหน
อ่ะ
บอกที่ตัวเสียมาให้
บอกเด้อ มาให้
อยากกลับบ้านแล้ว
เสียตัวนะ
ให้เป็นไงบัตรให้แล้วก็ละ
บ่ต้องวัดแล้วเอาไว้นี่เดี๋ยวเนาะ
ครับ เอาไว้นี่เลยครับ นี่มาดูครับ
ไม่ต้องแต่ว่า
เป็นของผู้ใดก่อนไหม
สวยๆครับ เป็นไม้สักครับผมนี่ไม้สัก
ของผู้ใดก่อนไหม
ของเด่นใช่อยู่
ไม้สัก
บ่แม่น
โคก
ไผ่โคกไผ่โคก
เป็นของพายโคกครับผม
ไผ่โคกควรออส
ควันออสพายโคก โอ้ดูไม้ครับเยอะแยะ
ช่าง มาสารโรด
ไม้สักสวยๆครับ ทาแลกเกอร์เข้าไป เหลี่ยมมาบมาบ
มาจันทร์เท่าไหร่
เงินแต่สะดวก แต่ว่าบ่เอาเหรอ
ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็โอนมัดจำให้ช่างไปแล้ว 3,000 คะแนนครับเหลืออีก 5,000 นะครับ ตอนนี้เราจะเอาแยงตัวเก่าไว้นี่ครับ
สิบอกให้
<laughs> แล้วก็จะได้เดินทางกลับบ้านแล้วครับกลับกันเด้อพ่อใหญ่เด้อสวัสดีครับผม
ครับ
ครับ ครับผม มีเบอร์เฮาบ่ล่ะ ไปเขียนให้เพิ่นบ่
โอเค
ไปบอกเพิ่น
เดี๋ยวมีเฟซอยู่กันบ่
มีเฟซเพิ่นอยู่เดี๋ยวโทรหาเพิ่นเดี๋ยวทักไป
ครับโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ
นั่ง
เอาไว้เรา
โอ้จอด ไปเดินทาง
เบิ่งถูก
รอวันที่10 พฤษภาครับช่างนัดเรา
เบิ่งมึงเงยหน้าให้
แต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือว่าเดี๋ยวช่างจะรัดคิวให้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ยุ่งกันเยอะเลยหมดเลย
อยู่กับวัน
ไปเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สัตว์กัน